ทุกท่านครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ
มีเรื่องอะไรบี
ค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าส่งพินัยกรรมมาให้เราตรวจสอบค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นพินัยกรรมของสามีชาวอังกฤษนะคะ
อือฮึ
ที่เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
ครับ ครับ แล้วตอนนี้ก็ปัญหา เดี๋ยวเราต้องคุยกับเขาก่อน ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะอ่านพินัยกรรมฉบับนี้ถูกหรือผิดยังไงบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตโทรหาเขาแป๊บหนึ่งว่าไงบ้างครับมาให้โทรหาได้เลยครับ
ค่ะ
เขียนอีกครั้งให้โทรก็ก็ระวังนิดนึงนะครับ เอฟ ซี ท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ทางบริษัทคุณชัยไทยบราชคุณนะครับเราขออามาแล้วครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมขอเก็บข้อมูลนะตอนนี้ผมเก็บข้อมูลนะเพื่อให้ทีมงานเราที่อยู่ต่างประเทศนะครับไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับผมเนาะโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณคุณเข้าใจพี่แกพี่ในกรรมไหมว่าพี่ในพี่ในกรรมเขียนยังไงบ้างคุณเข้าใจไหม
พินัยกรรมเขาเขาก็คือ
ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะผมเก็บข้อมูลไว้เพื่อทนายทนายความที่อยู่ประเทศอังกฤษผม
ทรัพย์ ค่ะ ค่ะอา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอัน่นี้ผมขออนุญาตอ่านพินัยกรรมให้คุณพี่ฟังแล้วกันอ่ะอ่านพินัยกรรม
ค่ะ พินัยกรรมฉบับสุดท้ายของนายจุดๆๆนะคะ
เช็คเสียงได้
ข้าพเจ้า นายจุดๆๆค่ะ
อ่าฮะ
ที่อยู่นะคะ แล้วก็พินัยกรรมฉบับสุดท้ายและแท้จริงของข้าพเจ้า
อือฮึ
ข้อหนึ่ง การเพิกถอนพินัยกรรมก่อนหน้า ข้าพเจ้าขอยกเลิกพินัยกรรมและเอกสารอื่นใดทั้งหมดที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้ก่อนหน้านี้
โอเค ก็หมายความว่าพินัยกรรมฉบับที่หน้านี้เขายกเลิกแล้วพินัยกรรมนี้เป็นฉบับสุดท้ายที่นะครับผมเขาทำไว้สุดท้ายอ่ะอ่านต่อครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ข้อสอง
ค่ะ
การแต่งตั้งผู้รับมรดกหลัก ข้าพเจ้าขอแต่งตั้งให้นางสาว
จุดจุดจุด
จุดจุดจุด
ครับ
ที่อยู่ สี่สิบสี่ หมู่เก้านะคะ
ก็คือคุณนะครับคุณเป็นภรรยาเนาะโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เป็นเป็นแฟนค่ะ
ไม่
ค่ะ
เป็นแฟนโอเคไม่ได้แต่งงานเป็นแฟนโอเคไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลผมเก็บข้อมูลนะครับเพื่อทนายความครับผม
ค่ะ
เป็นผู้รับ
ต่อครับ
ค่ะ
มรดกโดยตรงเพียงผู้เดียวของข้าพเจ้า
หมายความว่าคุณเป็นผู้รับมรดกของแฟนคุณผู้เดียวโอเคไหมแปลสั้นๆต่อครับ
ค่ะ
ค่ะ ข้อสาม การแต่งตั้งผู้จัดการมรดก ข้าพเจ้าขอแต่งตั้งให้นาย
จุดจุดจุด
ค่ะ ให้เป็นผู้จัดการมรดกของพินัยกรรมฉบับนี้
อ่ะก็มีเพื่อนเขาที่เขาแต่งตั้งให้เพื่อนเขาเป็นผู้จัดการมรดกใช่ไหมครับ
ใช่เป็นน้องชายค่ะ
น้องชายค่ะ
โอเคโอเคต่อครับ
ค่ะ แล้วก็ข้าพเจ้าขอแต่งตั้งอีกคนนึงนะคะ ให้เป็นผู้จัดการมรดกสำรองในกรณีที่ นาย
จุดๆไม่อยู่แล้วก็คือถ้าน้องชายคนนี้ไม่อยู่อีกคนมามาช่วยแทนโอเคนะครับเข้าใจ
ค่ะ
เหมือนเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่ในสำนักงานที่ทำพินัยกรรมนะคะ
เนาะ อ่าอ่าผมไม่สนใจแล้วตอนนี้ผมมาให้คุณเข้าใจกันนะอ่ะข้อต่อไปครับ
ค่ะ
ข้อสี่ทรัพย์สินทั้งหมดของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอมอบทรัพย์สินทั้งหมดของข้าพเจ้าทั้งอสังหาริมทรัพย์เงินสดเงินฝากหุ้นและทรัพย์สินส่วนตัวอื่นๆไม่ว่าจะอยู่ที่ใดให้แก่นางสาว
อืม จุดๆ
โดยสมบูรณ์ทุกประการ
ก็หมายความว่าทุกอย่างที่เขามีในประเทศไทยและต่างประเทศเป็นของคุณคนเดียว
ค่ะ
เข้าใจนะครับเข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ
โอเคต่อไปครับ
ข้อห้าผู้พิทักษ์ในกรณีที่ข้าพเจ้ามีบุตรซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะในขณะที่ข้าพเจ้าเสียชีวิต
อืม อืม ครับ
ข้าพเจ้าขอแต่งตั้งให้
เพื่อนเขาอะแหละ
ผู้ค่ะน้องชาย
หรือน้องชายใช่ไหมน้องชายนะ
ค่ะเป็นผู้พิทักษ์ของบุตรดังกล่าว
คำคำถามผมลูกเขาอ่ะเป็นลูกคุณหรือเปล่าหรือว่าเป็นลูก เมียเก่า
อ๋อแฟนไม่เคยแต่งงานไม่เคยมีเมียไม่เคยมีครอบครัวค่ะเขาเป็นโสด
อ๋ออันนี้เขาเขาทำเปล่าๆนั่นเองโอเคถ้ามีลูกก็
ค่ะ
ค่ะ
ให้คนอื่นดูแลหรือไม่มีลูกเอาขอผมขอสรุปง่ายๆตอนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
คุณเป็นผู้รับมรดกผู้เดียว
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
คำถามคือว่า คุณได้เดินเรื่องอะไรบ้างอ่ะผมอ่านพินัยกรรมแล้วสรุปสั้นๆคุณเป็นผู้รับมรดกแล้วก็มีคนดูแลด้วยในจุดนั้นแน่นอนคุณไม่ไว้ใจอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แน่นอนคุณไม่ไว้ใจเพราะคุณไม่รู้จักเขานะครับผมแน่นอนเขาต้องเอาผลประโยชน์ให้ตัวเองให้มากที่สุดคำถามผมตอนนี้คุณมีทนายความหรือยัง
ค่ะ ค่ะ เอ่อพอดีพี่สาวเขาติดต่อทนายความที่เชียงใหม่
ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะ
คือคืออย่างนี้นะคือคือคืออย่างนี้นะคะคือคือเขามีทรัพย์สินทั้งทั้งที่อังกฤษแล้วก็ในไทย
อืม อ่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ทีนี้เราก็คิดว่าเราก็คิดว่า อ่า ในต่างประเทศน่ะเราไม่เอาคิดว่าอย่างนี้นะคะคือเอาให้น้องเขาแล้วเราจะเอาเฉพาะเงินในประเทศไทยก็พอแล้วก็เลยติดต่อทนายที่ไทย
อืม
เพื่อที่จะเดินเรื่องตรงทรัพย์สินในไทยให้เราอะค่ะ
อืม
อืม
ครับ
อย่างนี้แล้วทีนี้ก็คือ ติดต่อพี่สาวเขาติดต่อไว้แล้วเราก็ไปคุยกับเขาทนายอะนะคะทนายที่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 โน่นอะที่ที่คนไทยเนี่ย
อืม ครับ
ก็เขาก็เดินเรื่องให้แต่แรกๆอะดีแล้วก็ก็ติดต่ออ่าติดต่อกับทนายความทางโน้นที่ที่อ่าสำนักงานทนายความ ที่ทำพินัยกรรมอะนะคะตอนนั้นเขาก็ช่วยอะไรอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วล่าสุดที่เขาส่งเมลมาวันที่สิบสี่สิงหานั่นคือฉบับสุดท้ายเขาก็บอกว่ามันคงจะไม่นานเพราะว่า
อืม
เราก็ทำเรื่องขอหนังสือยินยอมพร้อมกับสำเนาพาสปอร์ตของน้องชายของของพี่น้องทุกคนอะไรอย่างนี้ที่เขาแนะนำมานะคะ ที่ทนายแนะนำมาว่าต้องทำแบบนี้แล้วทนายเขาก็
เดี๋ยวก่อน คุณพี่คุณพี่
ทำเรื่องขอไปทางโน้น
คุณพี่สละสิทธิ์เงินที่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมที่พูดมาเนี่ย
ใช่เราเรากะว่าจะไม่เอาไงแต่ว่าเราก็แจ้งทนายความของเรานี่ไปแต่ว่าทนายทางโน้นเหมือนเหมือนจะ เหมือนจะยังไม่ทราบหรือยังไงแต่ว่าหนูก็อีเมลหาหาอ่า น้องชายแล้วก็พี่ชายเขาเหมือนกันนะแล้วเราบอกเขาไว้แล้วว่าอ่าเราจะขอรับทรัพย์สินเฉพาะในเมืองไทยถ้าต่างประเทศก็ให้ทนายจัดการเอาให้คุณไปเลยอะไรอย่างนี้เราไม่เอาอย่างนี้ไง
อืม เออ ทำไมไม่ให้ผมบ้างอ่ะ ทำไมไม่ให้ผม
<chuckles>
ฮะ
อ่ะ
เสียดาย
ให้ผมอ่ะ
เสียดายนะ
ให้ผมอ่ะ
<laughs> ก็คือแบบแบบว่า
คือคือคุณคุณพี่เข้าใจไหมว่าสิทธิ
ค่ะ
ผมผมผมต้องพูดว่า คุณพี่เป็นเป็นอะไรคุณพี่ผมต้องพูดว่าคุณพี่เป็นอะไรตอนนี้เพราะว่าตามมรดกอ่ะคุณพี่อย่าไปใจอ่อนว่าฝรั่งเป็นพระเจ้าฝรั่งเป็นคนดี ตอนที่คุณพี่อยู่กับสามีผมถามฟังผมนะ
อ่า ค่ะ
ไอ้ไอ้น้องชายอ่ะมาดูแลไหมแต่คนไทยอ่ะจะมีน้ำจิตน้ำใจว่าโอ้เป็นของเขาเราไม่เอาเป็นของเขาเราเอาเมืองไทยพอแล้วอย่างผมเข้าใจคุณพี่นะแต่เมื่อสามีเขาสาเอาแฟนคุณพี่ให้คุณพี่หมดเลยคุณพี่ก็ต้องเอา
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่คุณพี่จะน้ำโมตัสสะอะไรของคุณพี่ไปเรื่อยๆเพราะบอกกูจะไม่เอาเออไม่อยาก
อ่า
ไม่อยากอะไรนะ เบียดเบียนผู้ผู้ใดใช่ไหมเอาที่ประเทศไทยเท่านั้นพอแล้วคำถามผมคือว่า คุณพี่เขียนไปให้เขามันก็เป็นข้อกฎหมายแล้วว่าคุณพี่สละสิทธิ์ให้เขาแล้วเพราะเอกสารที่คุณพี่ส่งไปอีเมลคุณพี่เป็นคนทำส่งไปให้เขาหมดเลยนะครับผมทุกอย่างคุณ
สส่งส่งไปให้อ่าน้องชายกับพี่ชายเขาเนาะ
อ่าเขาเขาก็มีหลักฐานแล้ว
เออ เขาก็มีหลักฐานไง
ใช่ก็ก็บอกแล้วเราก็บอกว่าไอ้ทางอังกฤษเราไม่เอาไงคะก็ก็คือพอดีแฟนเนี่ยเขาไม่มีลูกไม่มีครอบครัวแกก็รักหลานไงแล้วคราวนี้มันก็มีหลานของไอ้ลูกของน้องชายแกก็รักรักแล้วก็ว่าเออเอาให้เด็กน่ะเอาให้หลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจริงๆเราก็จะให้เด็กเขาไม่ให้หรอกเขาก็เอาน้องชายก็กินหมดเลยคุณพี่คุณพี่อยู่ที่
ก็น้องน้องชาย
น้องชายเขาก็เนาะ
<laughs> น้องชายก็ก็พอดีหลานก็คือลูกของน้องชายก็นั่นแหละค่ะเราก็ว่าเออไม่เป็นไรให้เขาไปเถอะอะไรอย่างนี้อืม
เออนั่นก็ให้เขาไปเถอะอ่าแล้วคุณพี่ต้องการให้ผมผมช่วยอะไรครับตอนนี้
<laughs> ช่วยแบบช่วยไอ คือคือทนายที่เราจ้างไว้มันเงียบไปเลยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะได้เรื่องหรือเปล่าอย่างนี้ไงพอดีเพื่อนเขาก็ติดต่อคุณชัยมาให้เราตั้งนานแล้วแหละ เนาะแต่วันนั้นก็มีอุบัติเหตุพอยายพอยายเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องขอ เอ่อ cancel ไปก่อนแล้วก็เลยมาติดต่ออีกทีนึงก็คืออยากให้เดินเรื่องเอ่ออยากได้เฉพาะของในประเทศไทยอะค่ะไอ้มันเขามีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารกรุงเทพอะค่ะเราจะเอาแค่เนี้ยค่ะ
ผมทำให้ได้ครับ คุณพี่ผมพูดด้วยใจนะผมอึดอัดคุณพี่ผมอึดอัด
อ๋อ ค่ะ
คุณเข้าใจไหมผมอึดอัด
อ่าฮะ
ผมจะไม่ทำแค่ไอ้ตัวนี้ในจุดนี้ว่าคุณพี่อ่าจะให้เขา
ค่ะ อืม
ผม จะให้คุณพี่ได้รับมรดกที่ประเทศอังกฤษด้วย
อ๋อ
ถ้าผมทำ ผมไม่ได้ทำแค่ประเทศไทยประเทศไทยเงินทรัพย์สินเงินทองที่เป็นธนาคารของสาแฟนคุณพี่ก็เป็นของคุณพี่ ไอ้เงินที่ต่างประเทศทรัพย์สินเงินทองพินัยกรรมก็เป็นของคุณพี่ด้วยถ้าผมทำผมทำทั้งสองอย่างนี้ แล้วเรียกสิทธิ์คืน ทนายเมืองไทยเขาไม่ทำปัญหาเขาแต่ผมทำสิทธิให้คุณพี่แล้วคุณพี่อย่ามาธรรมะธรรมโมกับผม เพราะสามีแฟนคุณพี่เขาเขียนให้คุณพี่เขามีเหตุและผลเพราะอะไรเขาให้คุณพี่เพราะคุณพี่ดูแลเขา
ใช่ค่ะใช่ดูแล
ถูกต้องไหม
<laughs> ดูแลมา
ดูแลจนเขาเสีย แต่อย่ามาธรรมะธรรมโมว่าเขาต้องการให้คุณพี่ก็คุณพี่เอาไปสิ มันขัดในใจผมอะผมเป็นคนตรงคุณพี่
อ๋อถ้างั้นเราเอาใช้สิทธิ์ของเขาให้หมดแต่ว่าถ้าเราจะให้เขาก็เราก็ให้เองต่างหากส่วนตัว
จะให้ที่หลังก็ได้
อืม
และอย่าผ่านเขาผ่านผมก่อนคุณพี่
ทีหลัง อ่าจ้ะ
อย่าใจบุญมากเกินไปเดี๋ยวตัวเองจะหมด นะครับผมเอาเงินนี้ถ้าจะได้มาสมมติขึ้นศาลเป็นผู้รับมรดกแล้วถูกต้องไหมครับเรามีทีมงานที่ประเทศอังกฤษสองสามคนที่เก่งด้วยด็อกเตอร์ด้วยจากนั้นขึ้นศาลเรียบร้อยปุ๊บคุณได้เงินปุ๊บคุณจะให้เงินเท่าไหร่แล้วแต่คุณละ
อ๋อ
ก็ให้หลานโดยตรงเลยสิแต่นี่คุณเล่นเฮ้ยฉันใจบุญไว้ฉันเป็นคนดีในสายตาคนอื่นดูดีในสายตาของน้องชายมึงโง่ไว้ขอบคุณ กูได้เงินแล้วสบาย คือจะให้เงินสมมติจะให้เงินหลานเนี่ยจะให้เขาใช่ไหมคุณพี่ก็ขึ้นศาลอ่ะเดือนนี้ให้หนึ่งพัน ยู เอส อ่าหนึ่งพันดอลลาร์หรือหนึ่งพันปอนด์ก็ให้เขาไปค่าขนมขนมก็ใส่ไปค่าเทอมมีไหมก็ให้เขาไปแต่ไม่ใช่ว่าใจดีฉันเป็นคนบุญฉันเป็นคนดีพอสุดท้ายปุ๊บพี่จะไม่มีเงินกินข้าวนะอนาคต ผมพูดได้ใจจริงเลยอย่ามาแบบนี้ไม่เอา แบบนี้ไม่เอาเพราะอะไรทนายคนไทยไม่ทำปัญหาของเขาเดี๋ยวเราจัดการให้เป็นผู้รับมรดกเอาเงินออกธนาคารได้ผมจัดการเลยวันนี้วันนี้วันนี้ผมจัดการให้แต่ที่ต่างประเทศผมก็ต้องจัดการให้
อื ม
แล้วคุณพี่ไม่ต้องคุยกับเขาผมเดินเรื่องให้เอ่ยทุกอย่างหมดเลยมันขัดผมอะ คุณพี่เข้าใจผมไหม
ค่ะ
คือปัญหาคุณพี่
ก็ไม่ได้บอกกับเราก็ไม่ได้บอกกับทนายทางโน้นนะนะเพียงแต่อ่า
อ่ะมันมีหลักฐานอยู่ข้างในเราก็ต้องสู้ไฟติ้งต่อไปที่นั่น
คือ คือคือคือญาติคือญาติใช่คือญาติคือพี่สะใภ้เขาน่ะเราก็ติดต่อกันอีเมลถามสารทุกข์ดิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อันนี้ไงคือปัญหาคนไทย นี่คือปัญหาคนไทยใจอ่อน เขาเป็นคนดีแล้วทำไมพอพอฝรั่งมีปัญหาปุ๊บสามีอ่ะมีพินัยกรรมเขาเลยทำทุกอย่างดีกับคุณเมื่อมันได้เงินปุ๊บมันไปเลยมันบอกว่ากูไม่รู้จักมึงหรอกนั่นแหละ
อืม
อย่าไปใจดี
อืม
คนผิดคือพี่เอง
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิด แต่แต่แต่ทนายนู้นเขาก็ก็พูดอยู่นะว่าถ้าเขาไอไอไอพิสูจน์พินัยกรรมอะไรเรียบร้อยแล้วจะเขาจะส่งเงินให้คุณอย่างเงี้ยอีเมลเขาก็ตอบตอบมาให้ให้หนูอย่างนี้เหมือนกันนะ
ผม ฟังนะ ฟังนะ
ค่ะ
ผมจะขึ้นศาลเป็นผู้รับมรดกไอพินัยกรรมคุณส่งไปยังตัวนู้น
ค่ะ
ตัวจริงอ่ะ
ฮะ
พินัยกรรมอยู่ไหนตัวจริง
ฮะ พินัยกรรมตัวจริงก็อยู่ที่สำนักงานไอเนี่ยไอที่ที่
จบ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 ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอยู่ที่นายความคนไทยใช่ไหมครับ
อยู่ที่ทนายความอังกฤษค่ะเพราะว่าตัวจริงเขาอยู่โน่นแล้วแฟนเขามาที่เนี่ยเขาเขาเอาเฉพาะสำเนามา
อ้าว โอเค ยังยังทนายยังมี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 หลักฐานอยู่ว่าทนายความตัวจริงอยู่ที่นั่นคำถามผมแล้วใครเป็นคนส่งไปที่นั่นให้เขา
ฮะ
พินัยกรรมใครส่ง
ตัวจริง
ตัวจริง
ท่านพี่พินัยกรรมตัวจริงมันอยู่ที่สำนักงานของเขาตั้งแต่ต้นแล้วเพราะแฟนเขามาอยู่ไทยเขาไม่ได้เอาตัวจริงมาค่ะ
โอเค โอเคเข้าใจโอเคนึกว่าคุณพี่ส่งให้ญาติพี่น้องโอเคอันนี้ได้อยู่โอเค เดี๋ยวผมจะจัดการติดต่อทางทนายความคนนี้โอเคไหมที่ทำพินัยกรรมนะครับผม
ค่ะ
ผมจะเดินเรื่องเป็นผู้รับมรดกที่ประเทศไทยให้นะครับทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ
แต่ผมขออย่างเดียวคุณพี่นะผมขอนะ
ค่ะ
คุณพี่เชื่อผมได้ไหม ผมผมจะดูแลคุณพี่ในการมรดกเอามาที่ประเทศไทยแล้วก็เงินทรัพย์สินทองที่อยู่ต่างประเทศเอ่อที่อยู่ประเทศไทยผมจัดการให้ด้วยแต่ขออย่างเดียวอย่าใจดีมากเกินไป
ค่ะ
ความที่เราใจดีมากกว่าคนอื่นอ่ะมันเป็นพิษสำหรับตัวเอง
อ๋อ
ความที่เราคิดบวกกับเขาแต่เขาคิดลบกับเรา
อืม
ถ้าเราได้เงินแล้วนะครับคุณพี่ถ้าคุณพี่ได้เงินแล้วค่อยจะให้หลานเมื่อไหร่แล้วแต่คุณพี่ละ คุณพี่จะขายบ้านขายรถทุกอย่างให้หลานหมดเลยก็แล้วแต่แต่ขอให้คุณพี่ได้เงินก่อน
อืม
แล้วจากนั้นปุ๊บเมื่อได้เงินแล้วน่ะคุณพี่จะคิดอย่างอื่นแล้วเออเราต้องทำเพื่อตัวเองบ้างสิ แล้วคุณพี่จะอยู่จริงกินไหมล่ะ
อ๋อ จ้ะแล้วอย่างนี้ที่เราส่งข้อความมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เป็น
อีเมลคุยคุยคุยกับญาติเขาว่าเราบอกว่าเออเราไม่เราไม่คิดที่จะเอาทรัพย์สินที่อังกฤษหรอกนะจะยกให้หลานไปเราพูดอย่างนี้นะที่พิมพ์อ่ะ
ก็ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าถือว่าเดี๋ยวก็เอ่อเดี๋ยวผมก็ต้องใช้ทนายที่นั่นเดินเรื่องต่อครับจัดการตัวนี้ให้แต่พวกนี้ก็เป็นหลักฐานนะ เป็นหลักฐานมาไม่ใช่คุณไม่รู้เรื่องใจดีแล้วไม่คิดเขียนไม่คิดไงส่งให้เขาเขียนแบบไม่คิดไงนี่คือปัญหาคนไทยบางคนเหมือนคุณพี่เนี่ยเขียนไม่คิด
ค่ะ อืม
ก็ส่งส่งส่งอย่างเดียวไม่เป็นไรส่งไปอย่างเงี้ยผมจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นหลักฐาน
ใช่ แล้วก็ใจดีไงเพราะว่าพูดเลยอังกฤษเราไม่เคยไปค่ะแฟนเขามาอยู่ด้วยเนี่ยหกปีนะคะเนี่ยแล้วเขาก็เสีย
แล้วทำไมคนนั้น ทำไมพี่ไม่ใช้บริษัทผมก่อนเมื่อสมัยก่อนพี่ติดต่อผมมาแล้วทำไมไม่ใช้
ไม่ไม่คือ เราติดต่อเราติดต่อไอ้ไอ้พี่สาวเนี่ยเขาติดต่อทนายที่ที่ที่ว่าเชียงใหม่นี่ก่อนนะคะเมื่อพฤษภาแล้วก็ดูเพราะเหมือน ล่าช้าจังเลยอะไรไม่ได้เรื่องแล้วคนนี้เพื่อนอีกคนนึงเขาก็บอกว่าลองดูคุณชัยสิอะไรอย่างนี้ไงแล้วเขาก็ส่งอ่า คุณชัยให้ดูทาง เฟซบุ๊ก อ่ะแล้วก็ไป ไอ้ search แล้วก็ก็ติดตามคุณชัยมาตลอดก็เห็นไลฟ์อยู่ทุกวันทุกวันก็เลยดูก็เลยเนี่ยค่ะก็ติดต่อ <laughs> ติดต่อครั้งหนึ่งแล้วก็พอดีไม่ว่างยังไงคะเลยก็ติดต่ออีกทีนึง
โอเค โอเค ไอ้ญาติพี่น้องอ่ะ
แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งพอดีเราพอและอีกอย่างหนึ่งพอดีหนูก็คือติดต่อกับทนายนั้นไว้แล้วแล้วถ้ามาติดต่อกับคุณชัยอีกมันจะซ้ำซ้อนไหม
เขาหวังดีก็ดีแล้ว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับยกเลิกได้ไม่เกี่ยวครับยกเลิกได้
แล้วเกิดถ้าเกิด แล้วเกิดว่า แล้วก็เกิดว่าไอ้ถ้าเรา อ่าคุณชัยมาจัดการให้เราแล้วเกิดทางนู้นเขาฟ้องมาว่าติดต่อเขาไว้แล้วแล้วไม่ไม่ไม่สานต่อไม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวก็ว่ากันไปตามขั้นตอนการหมาย
ก็เขาฟ้องเราอีกไงคะว่าเออต้องจ่ายค่าเสียหายอะไรให้เขา
ไม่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 เกี่ยวครับเราสามารถสอบได้ครับ ก็ใส่เสียค่าเสียหายเขาท่านนั้นจบแล้วเดี๋ยวทางเราจัดการให้แล้วทนายความของเราแล้วไม่มีเปอร์เซ็นต์นะครับบอกไว้ก่อนนะครับเรามีแค่ค่าทำงานเท่านั้นเท่านั้นพอละเราจะไม่มีเปอร์เซ็นต์นะบอกให้คุณเพื่อความสบายใจนะไม่ใช่แบบคุณชัยมีเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่มีครับมีค่าทำงานจบเลยเท่านั้นเอง เนาะแต่ตามประเทศผมก็เริ่มเล่นอยู่แล้วเอางี้คุณพี่เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องให้คุณคุยกับนักกฎหมายของเราคุณอำนาจนะครับผมเรามีทีมงานที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วนะครับสองสามท่านที่อยู่ที่นั่นทำงานให้เราเนาะ
พอดีพอดีถ้าเกิดเราจะขึ้นเราถ้าถ้าที่นี่อยู่พะเยาเนาะอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆบางทีวันหนึ่งเมื่อกี้คุยกับพี่สาวเลยบอกว่าเราไปหาคุณชัยที่สำนักงานไหมมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่เขาพูดอย่างนี้นะพี่สาว
ครับ ก็มาที่ได้
แล้วก็เลยว่า
มาได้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 เอาเอกสารมาดู
เออ อ่าเพราะมันจากบ้านหลวงไปก็ไม่เท่าไหร่เขาพูดอย่างนี้
ก็มาที่ดีกว่าผมแนะนำ
<laughs> ก็ใช่
ครับคุณพี่ฟังผมแป๊บนึง
อ่า
คุณพี่สามารถมาหาผมได้เลยที่สำนักงานที่นี่เรามีทีมงานทนายความที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็นักกฎหมายของเราด้วยมาคุยกับเขาเลยตัวกับตัวแล้วเอาเอกสารมาดูทุกอย่างหมดเลยเราสามารถมาดูว่าอะไรเป็นยังไงบ้างดีกว่าโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ น่าได้ไปได้ใช่ไหมคะ
ไปได้ครับไปได้ครับบอกล่วงหน้าไม่ใช่มาโผล่ขึ้นมาหน้าบ้านสำนักงานไม่ได้นะต้องบอกวันเวลาก่อนเวลานี้เวลานี้อันนี้เรามีกฎกติกานะครับผม
อ่าจ้ะ
เนาะ
ค่ะ อืม
ให้พี่สาวมาด้วยแล้วพี่สาวจะเข้าใจอย่ามาใจบุญไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยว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 ยังไงเดี๋ยวแจ้งไปที่นี่ก็ได้กันนะไม่ไม่ไม่วันพุธก็พฤหัสได้ไหมที่จะไปเดี๋ยวแจ้งไปอีกทีนึงนะ
จะ นะ ได้อาทิตย์นี้เราไม่ว่างอาทิตย์นี้ไม่ว่างเลยถ้าจะมาก็คือวันเสาร์ ที่เราว่าง
เอ้า
งั้นก็เป็นอาทิตย์อาทิตย์ถัดไปก็ได้
วันเสาร์ว่าง
อาทิตย์ต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบใครมานะจากประเทศฝรั่งเศสมา
ใช่ค่ะ
วันที่สิบเนี่ยวันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่หกค่ะ
หกวันที่สิบ
วันนี้วันที่หกค่ะ
ฮะวันที่สิบ
ค่ะ ลูกค้ามา
วันศุกร์นี้
วันพุธหน้าก็ได้
วันนี้เดี๋ยวเราวันวันที่เจ็ดแปดเก้าเรามีลูกค้าอีกสองสามท่านมาที่นี่ก็จะว่างวันเสาร์วันที่สิบเอ็ดกับวันที่
จ้ะ
อันนี้หยุด
ไม่ได้สิบสี่สิบห้าได้สิบหกได้ ก็มีวันเสาร์
สิบสี่วันวันสิบสี่วันอาทิตย์เนาะเอ้ย
วัน
หรือสี่วัน
เดือนสิบ
อังคาร
อังคาร
กันยาเดี๋ยวสักครู่นะคะแป๊บนึงนะคะ
วันอังคาร วันอังคาร
เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะ อ่า วันวันวันอะไรนะคะ
วันมีที่ว่างก็คือวันที่สิบเอ็ดกับวันสิบสี่สิบห้ามาได้อาทิตย์นี้เต็มแล้วเขามีคนมาหาผมเยอะ
อ๋อจ้ะ ก็ก็คงวันที่ไม่วันที่สิบสี่ก็สิบห้าเนาะงั้นจะไปหาเนาะ
ได้ครับบอกผมล่วงหน้าสักนิดนึงนะครับว่ามาเวลาไหน
ค่ะ
เดี๋ยวทางทีมงานผมจะบอกว่า
เวลาไหนด้วยใช่ไหม
ที่อยู่ส่งที่อยู่ไปให้พิกัดไปให้นะครับเพื่อความสบายใจมาคุยกันดีกว่าเพื่อความสบายแต่ผมขอร้องนะคุณพี่นะ อ่าไม่ต้องเขียนอะไรไปทางนู้นแล้วนะถ้าเขาเขียนมาก็ไม่ต้องเขียนอะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยวมันจะยุ่งมากกว่านี้นะครับโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ครับคุณพี่โอเคไหมตอนนี้
<laughs> โอเค
คุณพี่ต้องเข้าใจว่าผมทำคุณพี่ต้องเข้าใจว่าผมทำงานเพื่อให้ลูกค้าผมได้มีสิทธิมากที่สุด
โอเคค่ะ
สิ่งไหนที่มันดีสำหรับลูกค้าผมต้องทำเข้าใจไหมครับผม
ค่ะ อืม
ผมเป็นบริษัทที่ช่วยเหลือคนไทยแน่นอนเราต้องได้เงินอยู่แล้วไม่ได้เงินเราผมต้องจ่ายลูกน้องอะไรต่างๆแต่ทางนั้นทางนี้ผมต้องใช้สิทธิอะไรต่างๆที่คุณพี่มีพินัยกรรมฉบับนี้เป็นผู้รับมรดกผู้เดียวอันนี้คุณพี่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆเพราะฉะนั้นเราใช้กฎหมายข้อนี้ที่เขาเขียนพินัยกรรมให้ด้วยเรามีทีมงานต่างประเทศที่อยู่ประเทศอังกฤษที่นั่น
ค่ะ
ยู เค นะครับแล้วก็
ค่ะ
มีทนายความให้ทุกอย่าง เดินเรื่องให้เราจะเดินเรื่องที่ประเทศไทยเป็นผู้รับมรดกก็คือว่าเงินธนาคารของแฟนคุณพี่ด้วยเราจบที่เราหมดเลยทุกอย่าง
อ่ะ ค่ะค่ะ
เรียนไหมครับ
โอเคเป็นวันที่สิบสี่นะคะหนูจะไปหาเนาะ
สิบสี่เดี๋ยวไงก็ติดต่อมาอีกครั้งบอกแอดมินเราเนาะ
สิบสี่ ค่ะ
นะเราจะได้รู้
ค่ะได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ ก็ มันก็ต้องคิดยังไงตัวนี้
ก็อาจจะเนี่ยค่ะก็คือข้อเสียเปรียบของหญิงไทยก็คือบางทีก็ไม่ได้ไปอยู่ที่อังกฤษ
อืม อืม
ซึ่งลูกค้านะคะคนเมื่อกี้อะค่ะก็คือเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทรัพย์สินที่สามีมีที่เอ่อต่างประเทศอะค่ะ
อืม อืม
อย่างบ้านมีกี่หลังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังก็ยังไม่ทราบ
ไม่รู้เรื่องก็ให้น้องชายหมดเลยเนี่ยแล้วคิดว่าฉันคุยดีเขาดีๆเขาดีผมจะใช้ไม่ได้ทุกอย่างพวกมึงไปแล้ว
ใช่
มันมันมันคือพินัยกรรมฉบับนี้เขาทำมาเพื่อให้ แฟนเขาที่ดูแลจนเขาเสียเนี่ยใช่ไหมดูแลเพราะญาติพี่น้องไม่สนใจจุดนี้หรอก
ใช่เหมือนเหมือนแกยังไม่รู้ว่าทรัพย์สินที่อ่าที่ประเทศไทยหรือว่าที่อังกฤษอะค่ะอันไหนที่มันมีมากกว่ากันอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ นั่นแหละคือปัญหา
ค่ะ
นั่นคือปัญหานะครับผม นะอ๋อคุณอำนาจบอกวันที่สิบห้าดีกว่าครับอ่ะ
อ่าไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพิมพ์ไปแจ้งลูกค้า
เดี๋ยวพี่บอกแล้วคุณอำนาจเข้ามาด้วยเหรอสวัสดีครับคุณอำนาจนะครับก็ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมนะอ่ะจริงๆ เอฟ ซี นิสัยผมอ่ะนิสัยคุณชัยไทยปราตุง นิสัยเป็นไง
ก็จะชัดเจนนะคะ แล้วก็ซื่อตรงต่อลูกค้าค่ะ
และไม่ยอมก็คือไม่ยอม ถ้าลูกค้าได้สิทธิ์ ถ้าได้ค้าได้สิทธิ์ก็คือได้สิทธิ์ถ้าลูกค้าไม่ได้สิทธิ์ผมด่า บอกไม่เป็นสิทธิ์ของคุณน่ะ เออคุณต้องเอาสิทำไมไม่เอาอ่ะจะมาใจบุญนะโมตัสสะผมไม่เอานะ ไม่โอเคนะ เงินกว่าแฟนคุณจะหาได้คุณเป็นคนดูแลแฟนคุณจนเสียชีวิตอ่ะเขาให้คุณก็บุญแล้วก็ทุกอย่างแล้วไปให้น้องชายเฉยเลยก็ไม่ใช่อ่ะเขาให้คุณดูแลเขาเป็นให้คุณได้รับมรดกผู้เดียวจะไปให้หลานอย่ามาอย่ามาโลกสวย กับผมไม่ต้องโลกสวยสิ่งสำคัญที่ที่ผมทำได้ก็คือหนึ่งเดินเรื่องไงให้เขาชนะ สองทรัพย์สินเงินทองให้ได้มากที่สุดจากนั้นคุณได้มาปุ๊บคุณจะให้หลานกี่ร้อยล้านแล้วแต่คุณคุณจะให้กี่พันแล้วแต่คุณแต่ให้มาได้ที่คุณมาก่อน นี่คือนิสัยผม สิ่งไหนผมว่าโอเคสำหรับนี่ลูกค้าสำหรับลูกค้าดีเราทำเพื่อให้ลูกค้า พอลูกค้าดีปุ๊บเขาก็พูดต่อไปหาคุณชัยสิบริษัทคุณชัยจะปราถุงใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำไม่ดีอ่ะเขาไปใช้มาเขาจะมาใช้บริษัทเราไหมก็ไม่ใช้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมเตือน เอฟ ซี หลายๆคนที่อยู่ ช่องทางโซเชียลหรือช่องทาง เฟซบุ๊กเพจแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าไปยอมคนนู้นคนนี้นะประมาณนี้กันเนาะ ก็สิบห้า เพราะอาทิตย์นี้เราก็ลูกค้าเต็ม
ค่ะใช่ค่ะ
เต็มจริงๆครับมาจากฝรั่งเศสมาจากเยอรมันมาจากสวิสมาจากอังกฤษก็หลายๆคนมาที่นี่เพราะฉะนั้นงานเต็มอาทิตย์นี้ไม่ต้องมานะเต็มจริงๆเขาจองจองจองล่วงหน้าแล้วมาหาผมนะครับผมเนาะ
ค่ะ
มาได้ไหมมาได้มาคุยกันได้จองล่วงหน้านิดนึงไม่ใช่บางคนก็โผล่ขึ้นมาเลย มาปุ๊บกดกิ่งกิ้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 งอยู่หน้าบ้านแล้วไม่ได้ครับเราไม่ต้อนรับนะคุณต้องบอกวันเวลาด้วยเวลาไหนคุณมาเช่นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเอ่อสิบเอ็ดนาฬิกาหรือ สิบสี่นาฬิกาภาคบ่ายคุณต้องบอกเรา จะไม่ใช่โผล่ขึ้นมาไม่เอานะอันนี้เราไม่ต้อนรับนะครับประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นต้องบอกล่วงหน้านิดหนึ่งประมาณนี้กันอ่ะภาษาเหนือมาครับผม
ค่ะ ขอบคุณเจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ที่ฮับชมฮับฟังนะเจ้าเออเพจคุณชัยไทยบราตุงนะเจ้าถ้ามีเรื่องที่จะปรึกษานะเจ้าจะได้ก็เอ่อมีช่องทางการติดต่อนะเจ้าตีหน้าเพจเลยนะเจ้าก็จะ
อ่าหน้าเพจข้างบนดูได้เลยนะครับผม
ค่ะ เจ้าจะได้ก็ฝากด้วยนะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับผม